จุดเริ่มต้น คืนฝนพรำกับออเดอร์ปริศนาตีสองคืนวันอังคาร ฝนหลงฤดูตกลงมาปรอยๆทำให้ถนนกรุงเทพที่เคยพลุกพล่าน เงียบเหงาจนน่าใจหาย แบงค์ไรเดอร์หนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี จอดมอเตอร์ไซค์คู่ใจหลบฝนอยู่ใต้สะพานลอย ร่างกายของเขาอ่อนล้าเต็มทีจากการวิ่งงานมาทั้งวัน เขากำลังจะเอื้อมมือไปกดปิดแอปพลิเคชัน เพื่อกลับห้องเช่ารูหนูไปซุกตัวนอน ทันใดนั้น เสียงแจ้งเตือนงานที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นทำลายความเงียบ แบงค์สะดุ้งเล็กน้อย หยิบโทรศัพท์มือถือที่เปียกชื้นขึ้นมาดู แสงสว่างวาบจากหน้าจอแยงตาเขาในความมืด ข้อมูลออเดอร์ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้เขาต้องขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ ชื่อร้าน ครัวยายบัวเผื่อน แบงค์วิ่งงานโซนนี้มาสองปี สาบานได้ว่าไม่เคยได้ยินชื่อร้านนี้มาก่อน แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกขนลุกซู่ไม่ใช่ชื่อร้าน แต่เป็นรายการอาหารที่ลูกค้าสั่งมา ข้าวเปล่า ไข่ต้ม น้ำแดง นี่มัน ชุดไหว้ผีชัดๆ แบงค์คิดในใจ แต่สายตาเหลือบไปเห็นค่าเที่ยว สี่ร้อยห้าสิบ บาท สำหรับระยะทางที่ไม่ไกลมากนัก ความร้อนเงินทำให้เขาตัดสินใจกดรับงาน โดยไม่รู้เลยว่า นี่อาจเป็นออเดอร์สุดท้ายในชีวิตของเขา หลังจากรับอาหารจากร้านที่เป็นเพียงบ้านไม้เก่าๆ แบงก์ก็มุ่งหน้าสู่จุดหมายตาม จี พี เอส แผนที่พาเขาเลี้ยวออกจากถนนหลัก เข้าสู่ซอยเล็กๆ ที่มืดสนิทและเปลี่ยวร้าง สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าหญ้ารกทึบ และต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาน่ากลัว ราวกับปีศาจ ยิ่งขับลึกเข้าไป ความรู้สึกไม่ปลอดภัยก็ยิ่งทวีคูณ เสียงนำทางจากแอปเริ่มติดติดขัดขัดๆ ฟังไม่ได้ศัพท์ หน้าจอโทรศัพท์ที่ติดอยู่หน้ารถกระพริบถี่ๆหมุดในแผนที่หมุนวนอย่างไร้ทิศทาง แบงค์พยายามข่มความกลัว และบิดคันเร่งฝ่าความมืดไปข้างหน้า โดยมีเพียงแสงไฟหน้ารถเป็นเครื่องนำทางเดียว สุดซอยเป็นทางตัน มีเพียงศาลพระภูมิร้างเก่าคร่ำครือ ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความมืด บรรยากาศวังเวงจนขนลุก แบงค์ได้รับข้อความจากลูกค้าว่า วางไว้หน้าศาล ห้ามเคาะ แล้วรีบออกไป ห้ามหันกลับมามอง ด้วยความกลัวสุดขีด แบงค์รีบวางถุงอาหารไว้บนแท่นบูชาหน้าศาล แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป เพื่อยืนยันงานตามกฎของแอป แสงแฟลชสว่างวาบขึ้นในความมืดมิด เขาไม่รอช้า รีบกระโดดขึ้นรถ แล้วบิดหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อถึงที่ปลอดภัย เขาเปิดดูรูปถ่ายเพื่อกดปิดงาน และนั่นคือวินาทีที่เขาต้องกรีดร้องออกมาสุดเสียง ในภาพถ่ายนั้น นอกจากถุงอาหารที่วางอยู่หน้าศาลแล้ว ที่มุมมืดด้านหลัง มีมือซีดๆสกปรกกำลังเอื้อมออกมาคว้าถุงอาหาร และมีดวงตาคู่หนึ่ง สะท้อนแสงแฟลชจ้องมองกลับมาที่กล้องพอดี